You're the first ให้คุณได้รู้ว่ามีแต่คุณเท่านั้นที่จะเห็นว่าโลกใบนี้มันช่างสวยงาม You're the first ไม่ว่าที่นั้นมันจะไกลแค่ไหน You're the first ให้คุณเท่านั้นเพียงคน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ The First และแน่นอนนะครับผมคิดว่าทุกท่านคงจะแปลกใจว่าทำไมเจอเรา
The First
3 คน
นั่นน่ะสิ
วันนี้เนี่ยพิเศษจริงๆ แต่จริงๆแล้วเนี่ยจะต้องมีเพิ่มอีก 2 นะ
ใช่ครับ
แต่ติดภารกิจครับผม ส่วนวันนี้เนี่ยจะพิเศษยังไงคุณบอม
เป็น The First Special ครับผม ถือว่าเป็นการเปิดตัวรายการ The First ครั้งแรกที่เป็นทางการเลยครับ
โอ้โห โอ้โห สุดๆเลย คุณเต๋า
ครับผมครั้งนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมให้ร่วมเล่นเกมนะครับทั้งพี่ๆสื่อมวลชนนะครับหรือว่าแขกที่เดินผ่านไปผ่านมาสามารถมาร่วมเล่นเกมกับเราได้นะครับผมแล้วก็มีของรางวัล First First เนี่ยแจกแล้วก็มีมินิคอนเสิร์ตจากพี่บอมนะครับแล้วก็เต๋าด้วยครับ
โอ้โห เรียกว่าแค่พูดก็อยากมาแล้วสนุกจริง ๆ งั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในงานกันเลยดีกว่านะครับว่าสนุกสนานแค่ไหนครับผม
You're the first ให้คุณได้รู้ว่ามีแต่คุณเท่านั้นที่จะเห็นว่าโลกใบนี้มันช่างสวยงาม You're the first ไม่ว่าที่นั้นมันจะไกลแค่ไหน You're the first ให้คุณเท่านั้นเพียงคนเดียว
สุดยอดเลยขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกครั้งครับให้กับพิธีกรของเราหน่อย
รักฉันรักฉันเธอนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว ไม่ในใจที่รอให้จองให้เธอแค่คนเดียว
ให้คุณได้รู้ว่ามีแต่คุณเท่านั้นที่จะเห็น ไม่ว่าที่นั้นมันจะไกลแค่ไหน You're the first ให้คุณเท่านั้นเพียงคนเดียว เพียงเธอเปิดรับในสิ่งใหม่ Go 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 บินไปให้สุดขอบฟ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่รายการ The First นะครับ วันนี้เรามา on tour กันนะครับที่เอสพลานาดรัชดานั่นเองครับ
ใช่ ขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะดิฉันแอปเปิลวิไลลักษณ์เมฆวิไลค่ะ
ผมเทเป้ครับพลอยเพชรจันทร์ศิริครับ ต้องขอบอกว่าเราสองคนครับ ก็รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินงานกิจกรรมภายในลานตรงนี้เนี่ยนะครับ ผมทั้งวันเลย และอยากจะบอกว่ากิจกรรมของเรานั้นสนุกมากๆ สมกับเป็นรายการ The First ที่สุด Exclusive สุดๆ ไปเลย
ใช่แล้วนะคะ
First Experience เข้ามาครับ เข้ามาข้างในฮะ เดี๋ยวหลุดเฟรมนะครับ First Experience นะครับซึ่งเป็นบูธกิจกรรมให้แขกรับเชิญของเราเข้ามาร่วมเล่นเกมกันนะครับ
อืม
ตรงนี้เนี่ยต้องขอบอกว่ากติกาง่ายแสนง่ายนะครับ มาถึงปุ๊บ เมื่อได้รับพาสปอร์ตแล้วนะ
อ่า
เอามาสมมุติจะมาตรงนี้บูธแรกนะครับเอาพาสปอร์ตมาลงทะเบียนเสร็จปุ๊บนะครับ
ค่ะ
หยิบเข้าไปครับ ล้วงครับ ล้วงเข้าไป
ล้วงเลยค่ะ
เราจะมีงูเห่าและงูจงอางอยู่ข้างใน
ไม่ใช่ค่ะคุณปิงปองก็พอค่ะ
ไม่มี <laughs> เป็นแค่ปิงปองอ๋อ เป็นปิงปองใหญ่นะครับ
เออ
ลูกใหญ่นิดนึงนะครับผมซึ่ง
มีโอกาสกี่ครั้งมีโอกาสกี่ครั้ง3 ครั้ง
<laughs> 3 ครั้งนะฮะ ซึ่งเราจะต้องจับให้ได้สีเดียวกัน
2ครั้งเป็นอย่างน้อย
2 ครั้งพอ 2 ครั้งพอ
เออ
สมมติจับมาเป็นสีฟ้า
เออ
เราได้สีฟ้า 2 ครั้งนะครับ
เออ
รับไปเลยเครื่องชั่งน้ำหนักนะครับผม เวลาคุณจะเดินทางไปต่างประเทศนะฮะ
เก๋
แจกให้เลยครับ มูลค่ากว่า 450,000 ครับ
คุณคะไม่ถึงค่ะ
โอเค เอาเป็นว่าของดีนะครับ ถ้าอยากได้ต้องมาร่วมสนุกกัน นี่คือลูกบอลสีฟ้าแจกไปเลยสำหรับที่ชั่งน้ำหนักแบบพกพา
ใช่
ถ้าเป็นสีส้มล่ะครับ สีส้ม
สีส้มก็ต้องอย่างน้อย2ครั้ง
สีส้ม 2 ครั้งจับติดต่อกันนะครับ แล้วก็สีแดงรับไปเลยครับ เสื้อสุด The First นะฮะ เห็นไหม
แบบนี้แบบที่พวกเราใส่แต่เป็นสีขาว
นี่แต่ว่าตัวนี้เนี่ยพวกเราไม่มีครับ
โอ้ย
เพราะว่าเขาให้เฉพาะแขกสุดพิเศษของเราจริงเป็นสีขาว
หาซื้อที่ไหนก็ไม่ได้นะคะคุณ
เป็น Limited Edition ครับ
มีที่นี่ที่เดียวนะคะคุณ
ใช่แล้วครับเอ้า
พวกเรายังไม่มีเลยนะคะคุณเรียนเชิญเลย
แล้วก็พอเข้าบูธเสร็จแล้วคุณก็สแตมป์เสร็จแล้วก็ไปที่บูธต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับ
สแตมป์ ตามมาค่ะ
บูธนี้เนี่ยนะครับก็เป็นบูธที่ต้องขอบอกว่าเป็นของทานเล่นนะฮะหรือว่าเป็น
อะไรโบราณโบราณนะคะ
หน้าโบราณ
<laughs> ไอติมหลอดโบราณ
ไอติมหลอดโบราณ คือเกมนี้ง่ายๆเลยนะครับ ใครที่เคยเห็นเกมวงล้อเนี่ยนะครับกติกานั้นแสนง่ายเหลือเกิน
อืม
เอาอะไรนะครับโยน ให้อ๋อไม่ต้องโยนใช่ไหมครับมีเข็มมีเข็มมีเข็ม
หมุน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 ลองซิลองซิ
เนี่ยครับสมมุติว่าผมอยากผมเลือก The First ผมเลือก The First Apple ครับ
อือ
เราขยับหน่อยนะฮะอันนี้
ค่ะ คุณล่ะค่ะ
<laughs> ผมเลือก The First ครับ แล้วถ้าเกิดผมหมุนไปปุ๊บ
ค่ะ
ผมได้ ไม่ใช่ The First อ่ะ อันนี้คือไม่ได้อะไรเลย ใช่ไหมครับมีโอกาสให้หมุนใหม่ไหมครับ
ไม่ได้อะไรเลย กี่ครั้งคะ
100,000 ครั้งให้หมุนฟรีครับ
2ครั้งก็พอค่ะคุณเวลามีไม่มาก
<laughs> โอเค ผมหมุนอีกทีนึงปุ๊บ โอ้โห ได้ The First ทันทีเลย The First แจกเลยครับ เป็น เปิดเลยครับ เป็นไอติมหลอดนั่นเองนะครับ
ต้องบอกว่าเป็นไอติมสูตรพิเศษนะคะเป็นไอติมหล่อฮังก๊วยนั่นเองอากาศร้อนๆแบบนี้
สูตรพิเศษครับ โอ้โห ครับผม
รับหล่อฮังก๊วยสักหน่อยจะดีมากเลย
ต้องลองสนุกดีด่านนี้นะครับ ผมก็มาร่วมสนุกกันได้นะครับ
อุ๊ยบูธนี้
กรีดการ์ดกันใหญ่เลย
ครึกครื้นมากๆได้ของรางวัลกันไปแล้วแน่ๆเลย
ครับ มาสำหรับบูธนี้ครับชื่อว่า
เป็น first gift นั่นเองค่ะ
First Gift ครับคุณ Apple ครับมาวันนี้ครับ
ค่ะ
First Gift เนี่ยนะฮะบูธนี้เขาบอกว่ายากที่สุดแต่ไม่รู้จริงหรือเปล่า
ไม่จริงหรอก
กติกานี้ยังไงเนี่ย
เจ้าหน้าที่ประจำบูธใจดีจะตาย
อ่ะเดี๋ยวผมอธิบายกติกาก่อนมาถึงที่First Gift บูธนี้เนี่ยนะครับผมเราจะมีลูกเต๋ายักษ์นะฮะ นี่ตั้งอยู่ตรงนี้มี แบรนด์นี่ครับ The Lucrative กับรายการ The First ครับให้เราโยนลูกเต๋าเนี่ยนะครับคุณ Apple ครับ
ไหนสาธิตนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ครับผม โยนลูกเต๋า
ไม่ได้ทุ่มใส่ดิฉันนะคะคุณ
ผมเล็งไว้เลยฮะ โยนลงไปให้ได้สมมติผมเลือก The First
The first the first
ก็ต้องให้ได้ The First ทั้งหมด2ครั้งโยนนะครับ
ถ้าเอามาเป็น lucrative ไม่ได้แล้วหรอ
Lucrative ไม่ได้ซึ่งจริงๆเราต้องโยนให้ได้สมมติเป็น Lucrative ก่อนได้ Lucrative ใช่ไหม
Lucrative
แล้วโยนอีกครั้งหนึ่ง
ปึ๊บ
The First อ้าว The Lucrative เห็นไหมล่ะเราก็ได้แล้วคราวนี้ยังไม่จบคุณยังไม่ได้ของรางวัล
โอ้ย lucrative ยังไม่จบยังไม่จบค่ะคุณ
หลังจากนั้นคุณมาตรงนี้ครับ
มาด้านนี้เลยค่ะ
มานี้นะครับ
ล้วงเลยค่ะ
ล้วงลงไปนะครับซึ่งในนี้ไม่ใช่งูเห่าครับ เป็นตะขาบเอ้าเดี๋ยวก่อนให้หยิบทีละลูก
ปิงปอง
ถ้าเจอลูกสีขาวนี่ล่ะ
สีขาวทำยังไงอะ
ทีมงานเมาส์กันใหญ่เลยฮะถ้าเจอลูกสีขาวนี่ทำไงครับ
สีขาวอ๋อ
เอา โอ้นี่เลยครับ Fabric Softener Pepper นะครับผมนี่เอาไปซัก่ผ้านะครับผ้าสะอาดหอมนุ่มนวลเลยทีเดียว
ปิ๊ปเพอ ร์ นี
ไม่ได้สีส้มไม่เป็นไรอ่ะสมมติผมหยิบใหม่ผมได้
เมื่อกี้ได้สีขาว
สีเมื่อกี้ผมสีขาวผมหยิบใหม่ครับเป็นสีส้ม
เอ้ย
สีส้ม มาลุ้นต่อโชคชั้น 2 โอ้โห
ลุ้นต่อโอ้ยโชว์ชั้นสอง
อันนี้เหมือนแทงหวย <laughs> แล้วก็ต่อมานะครับมาล้วงที่กล่องที่2ครับได้สีส้มอีกครับ
ดู number ดู number นิดนึง
25งวดหน้าแทงด้วยนะครับ
ไม่ใช่ค่ะคุณ
ไม่ แทง
ของรางวัลของเราเป็นอะไรคะ
25 ครับ 25เป็นอะไรครับ gift set ของ
นี่เล
Starwell โอ้โห
ย
อลังการครับแจกกันอย่างนี้เลยเหรอโหย เดี๋ยวเราต้องมีเอากลับบ้านบ้างล่ะนะฮะตรงกับสโลแกนของ The First ครับต้องสุด Exclusive จริงๆนะครับถึงได้แจกให้ได้ขนาดนี้อ่ะสำหรับบูธนี้ก็อย่างที่เราได้แนะนำไปนะครับ
ก็จะได้สแตมป์ด้วยอีกหนึ่งดวงนะ
สแตมป์ต้องสแตมป์ด้วยนะครับมาถึงก็สแตมป์ด้วยอ่ะไป
อันนี้ 3ดวงแล้วเนอะสแตมป์3ดวงแล้วอะ
ครับ
บูธต่อไปบูธสุดท้าย
บูธนี้ เนี่ยครับคนต่อแถวตอนนี้
ทำไมคนต่อแถวกันยาวแบบนี้ล่ะคะ
เยอะมากนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าไม่เสียตังค์ครับแต่จริงๆเสียตังค์
ฟร
<laughs> ฟรีคุณพี่หันมาบอกจริงเหรอคะ
ี ฟร
ไม่ครับเราฟรีนะครับต้องขอบอกว่ามาหมุนครับซึ่งมันเป็นเหมือนกับเป็นลูกอะไรอ่ะเหมือนต่อจิ๊กซอว์นั่นแหละแต่ใช้การปั่นนะครับผมเพื่อให้จิ๊กซอว์นี้เป็นภาพเดียวกันทั้ง3ภาพ
ี กับ first impression นั่นเอง
นะครับ First impression นะครับ
ลองดูซิลองดูซิเป็นยังไงเป็นยังไง
สมมติถ้าหมุนมาแล้วได้หอเอ็นปีซ่าครับก็ต้องให้เป็นหอเอ็นปีซ่าทั้งหมดทั้ง3รูปด้วยกัน
อ๋อเหรอ
แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะถ่ายภาพนะครับทำ Photoshop ใส่ Green screen ฟรี
คือเหมือนคุณได้ไปเยือนหอเอ็นเมืองปิซ่าเลยว่างั้นอ๋อ
ใช่เลยคุณจะอยู่ที่หอเอ็นปิซ่าทันทีปริ้นรูปออกมาให้เลยนะครับ
เก๋มากปริ้นออกมาให้เลยฟรีด้วย
ง่ายมาก แต่ถ้าเกิดว่าหมุนไปแล้วอันกลางได้
นะคะ
The First ขึ้นมา
เออ
ได้ถ่ายฟรีเลย
โอ้ยเก๋
โอ้โห
อ่ะ
ดูดีมากนะฮะ
คือไม่ต้องเหนื่อยอะไรเลยบูธนี้
ไม่ต้อง
ชิลๆ
ชิลๆนะครับ ก็เป็นบูธที่สนุกๆกับการร่วมถ่ายภาพในงานของเรานะครับ ดังนั้นใครที่เข้ามาภายในงานของเราเข้ามาร่วมสนุกกันเลยครับ เข้ามาเลยครับ เข้ามาเลยครับ มา
เชิญเลยนะคะ
ให้คุณได้รู้ว่ามีแต่คุณเท่านั้นที่จะเห็นว่าโลกใบนี้มันช่างสวยงาม You're the first ไม่ว่าที่นั้นมันจะไกลแค่ไหน You're the first ให้คุณเท่านั้นเพียงคนเดียว
สุดยอดเลยขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกครั้งครับ ให้กับพิธีกรของเราหน่อย
You're the first ให้คุณได้รู้ว่ามีแต่คุณเท่านั้น You're the first ให้คุณได้รู้ว่ามีแต่คุณเท่านั้นที่จะเห็นว่าโลกใบนี้มันช่างสวยงาม You're the first ไม่ว่าที่นั้นมันจะไกลแค่ไหน You're the first ให้คุณเท่านั้นเพียงคนเดียว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะดิฉันวิไลลักษณ์เมฆวิไลแอปเปิลค่ะ
ครับ ผมพลอยเพชรจันสิริครับเทเป้ครับ เราทั้งสองคนนะครับ ก็ต้องขอต้อนรับครับ แฟนรายการ The First ที่น่ารักทุกคนแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนเข้าสู่งาน The First Take Off ทะยานสู่โลกกว้างกับการท่องเที่ยวแบบ The First นั่นเองครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับผม แหม ที่ผ่านมาตั้งแต่เทปแรกเนี่ยผมเคยติดตามมานี่ผมชอบทุกเทปนะ
เออ ค่ะ
ต้องบอกว่าปี 2558 นี้นะครับรายการ The First เองนะครับก็จะมีการปรับให้มีความพิเศษเพิ่มมากยิ่งขึ้นไปอีกด้วยนะครับนอกจากสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆ แล้วยังมีคนหนุ่มคนรุ่นใหม่ครับที่มีการชื่นชอบในการเดินทางนะครับท่องเที่ยวจะมาขออาสานะครับพาไปเที่ยวกับทริปใหม่ๆกับสถานที่ใหม่ๆกับรายการ
อืม
The First ในปีนี้ด้วยนะครับคุณแอปเปิล
ใช่แล้วค่ะและหนุ่มๆเหล่านั้นจะเป็นใครบ้างหน้าตาหล่อเหลาขนาดไหนนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งได้พบกับพวกเขาแน่นอนแต่ว่าช่วงนี้นะคะเปิ้ลขออนุญาตพาทุกท่านไปชมกับภาพบางส่วนของรายการ
ครับ
The First ถ้าพร้อมแล้วรับชมพร้อมกันค่ะ
You're the first ให้คุณได้รู้ว่ามีแต่คุณเท่านั้น
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ The First ครับผม
รายการ The First เป็นรายการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ ที่จะพาคุณไปท่องเที่ยวทุกมุมของโลก ภายใต้คอนเซปต์ The Exclusive Travel on TV ซึ่งประเทศที่เราพาคุณไปอาจจะเป็นประเทศที่คุณเคยไปมาแล้ว แต่รับรองได้เลยว่า คุณจะไม่เคยเห็นมุมมองแบบนี้ที่ไหนมาก่อนอย่างแน่นอน โดยรายการของเราจะแบ่งเป็นทั้งหมด 4 ช่วงรายการ First Impression เราจะพาคุณไปประทับใจกับสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ทั่วโลกที่เป็นจุดสำคัญของประเทศนั้นๆ ถึงแม้ว่าสถานที่นี้จะเป็นที่ที่คุณเคยไป แต่ถ้าไปกับ The First คุณจะได้มุมมองใหม่ที่คุณไม่เคยเจออย่างแน่นอน
เห็นหินก้อนใหญ่อย่างที่พี่เคยค้างไว้เมื่อกี้
อ่าฮะ
สรุปแล้วเขาสร้างยังไงครับพี่
โอ้โห
ผมยังงงอยู่เลย
จริง ๆ แล้วต้องบอกว่ามีหลายทฤษฎีนะครับ
ครับ
สองทฤษฎีหลักๆเนี่ยก็คือ 1 ใช้วิธีเหมือนกับใช้เครื่องมือที่เป็น เครื่องมือเป็นคานนะใช้ผูกแล้วก็เหวี่ยงขึ้นไปทฤษฎีที่2ก็คือว่าในขณะที่สร้างนั้นเองเนี่ยมีการสร้างทางลาดเอียงเนี่ยคู่ขนานไปกับพีระมิดและใช้แรงงานคนนี่แหละดันขึ้นไปทีละก้อนทีละก้อน
คานงัดคานดีด ครับ
First Experience เราพร้อมจะพาคุณไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ในการท่องเที่ยวที่จะทำให้คุณประทับใจ และคุณจะไม่มีวันลืมกับประสบการณ์ครั้งนี้เลย
เป็นยังไงครับน้องบอมสุดที่ love
พี่ตีตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมากเลย
มันเป็นครั้งแรกของบอมด้วยครับ
จริง <coughs> อ๋อโอเค จริงๆแล้วต้องบอกว่าการขึ้นบอลลูนเนี่ยไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเพราะว่าจังหวะของการลอยขึ้นมาเนี่ยมันลอยขึ้นมาเนิบๆไง เราก็จะไม่รู้สึกถึงว่าเอ๊ะมันจะสูงนะเพราะมันจะค่อยๆลอยขึ้นมา
ดูไปข้างล่างเนี่ยบรรยากาศดีมาก
ใช่
เช้าๆแล้วจะมีหมอกมีอะไรอยู่กับพื้น
First Taste ถือเป็นช่วงที่ใครหลาย ๆ คนโปรดปราน และก็ต่างพากันหลงไหลมากที่สุด ซึ่งอาหารแต่ละประเทศก็มีจุดเด่นและเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนกัน ยิ่งถ้าเป็นอาหารที่รายการ The First เอามานำเสนอด้วยแล้ว ต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน
มื้อนึงนี่มันจะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ให้คุณได้รู้ว่ามีแต่คุณเท่านั้น
ใครเป็นคนคิดวิธีการจะกินอะไรแบบนี้นะ
โอ้ น่ากินไหมโ
โอ้หน้าตาดีมากเลยอ่ะ
โอ้หอมมากเลยอ่ะ
ให้คุณเท่านั้นเพียงคนเดียว
First Gift พาคุณไปเสาะหาของฝากของขึ้นชื่อของประเทศนั้นๆ ไปฝากคุณผู้ชม ประเทศไหนมีอะไรดี ประเทศไหนมีอะไรเด็ด เราจะนำของที่ดีที่สุดกลับมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอน ที่สำคัญช่วงนี้ยังมีทัวร์สุดพิเศษรอคุณอยู่
วันนี้สวยจริงอ่ะ แล้วฐานตั้งอะไรดูแกรนด์มาก
นี่ครับพี่ตี ได้แล้วเป็นถ้วยชามลายตระกูลของร้านนี้เลย
โอ้โหแพงที่สุดในร้านเลยนะ
นั่นไงครับผมต้องเลือกของฝากไปฝากแฟนๆรายการเนี่ยต้องอย่างดีอยู่แล้ว
โอ้โหคนนี้ตาถึงจริงเลย
ครับผม
ตอนนี้นะครับไอว่าไอเลือกได้แล้วนะครับว่าของขวัญที่พิเศษมากๆนะครับสำหรับแฟนๆ The First เนี่ยคืออะไร แต่ว่ายังไม่ได้ถามราคาเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไร The First สักอย่างพี่ตีสักอย่างนะครับเดี๋ยวให้ป๋าจ่ายเดี๋ยวให้ป๋าจ่าย
หนอนยักษ์ หนอนคริสตัลตัวเท่านี้
หนอนแมวอะไรตัวเท่านี้อย่าบ้าแล้ว
คริสตัล
นี่มันลูกหมาแล้ว
หนอน
หนอนเลยเหรอ
ตัวใหญ่หนอนยักษ์
และนี่คือทั้งหมดที่พวกเราชาว The First คัดสรรสิ่งดีๆ มามอบให้กับคุณ อยากมีชีวิตแบบ First First ก็ต้องไปเป็น The First ด้วยกันนะคะ
ให้คุณได้รู้ว่ามีแต่คุณเท่านั้นที่จะเห็นว่าโลกใบนี้มันช่างสวยงาม You're the first ไม่ว่าที่นั้นมันจะไกลแค่ไหน You're the first ให้คุณเท่านั้นเพียงคนเดียว
สุดยอดเลยขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกครั้งครับให้กับพิธีกรของเราหน่อย สวัสดีแล้วก็แนะนำกันอย่างเป็นทางการเลยครับท่านแรกของเรานะครับผมต้องขอสวัสดีนะครับคุณคมสันตั้งธีรสุขนะครับขอเสียงปรบมือให้กับพี่ตีสุดหล่อของเราครับพี่ตีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อีกหนึ่งท่านนะครับผมขอเสียงปรบมือให้กับคุณอนุรักษ์บุญเพิ่มพูนครับหรือว่าบอม KPN
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ว้าน้องบอมนะฮะแฟนคลับมาเต็มเลย
และอีกหนึ่งท่านอยู่ด้านข้างของดิฉันนั่นเองนะคะคุณเศรษฐพงษ์เพียงพอหรือว่าน้องเต๋า AF อีก2คนเอ๊ะหลายคนบอกว่าเอ๊ะไหนบอกว่าพิธีกรหนุ่มหล่อ5คน
เย้ ครับ
อีก2คนต้องบอกว่ามาไม่ได้แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจะฝากเสียงมาด้วยนะคะนั่นก็คือคุณนิวชัยพลจูเลียนภูพาสนะคะแล้วก็อีกคนหนึ่งคุณณัฐพลเจนมานะหรือว่าน้องแม็กซ์
ใช่
The Voice นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับผมเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะครับผมกับพวกเขาในการเป็นพิธีกรของรายการ The First นั่นเองนะครับสถานที่ท่องเที่ยวที่ทุกคนประทับใจกันนะครับก่อนอื่นครับเดี๋ยวต้องขออนุญาตครับเรียนเชิญนะครับผู้บริหารที่ดูแลรายการ The First ขึ้นมาร่วมพูดคุยกับรายการนะครับบนเวทีแห่งนี้นะครับก็ขออนุญาตครับเรียนเชิญนะครับคุณธนวัฒน์ศรีตวารินนะครับประธานกรรมการผู้บริหารบริษัท The Lucrative จำกัดปรบมือด้วย
สวัสดีค่ะ
พี่ปิ๊กพี่ปิ๊ก พี่ปิ๊กนะฮะ โอ้โห นี่ครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่คำถามแรกคำถามนี้คงจะต้องถามผู้บริหารด้วยอย่างพี่ปิ๊กเองนะครับผม
คืออยากรู้ถามพี่ปิ๊กอีกนิดนึงว่าทำไมต้องเป็นพิธีกรทั้ง5ท่านด้วย
ครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับพิธีกรหลักที่ ผมค่อนข้างคลุกคลีมานานก็คือทางพี่ตีคมสันนะครับซึ่งต้องบอกว่า ทางพี่ตีเนี่ยแกเป็นกูรูเรื่องของการท่องเที่ยวอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยต้องบอกว่าปีนี้เราต้องการเรื่องของความสดใหม่แล้วก็ character ของพิธีกรในแต่ละคนนะครับอย่างต้องบอกว่าอย่างทางขวาสุด
ผมครับเทเป้ฮะ
น้องนิวครับน้องนิวน้องนิวครับน้องนิว
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
น้องนิวเนี่ยจะเป็นในลักษณะของการเที่ยวที่ค่อนข้างที่จะเหมือนเอาสไตล์แบบลุยๆหน่อยเป็น backpack หน่อยก็จะเป็นเรื่องของตัว culture วัฒนธรรมในลักษณะนั้น อย่างน้องบอมเนี่ยอย่างที่บอกเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของอารยธรรมในแต่ละประเทศนะครับอย่างที่ประเทศที่ผ่านๆมาอย่างของน้องบอมที่ไปมาก็จะเป็นลาวแล้วก็ในส่วนของอิตาลีซึ่งน่าจะเหมาะสมกับหน้าตาน้องเขา
โอ้โห
ใช่ไหมใช่ไหม
แฟนคลับกรี๊ดกราด
หมายถึงว่า หมายถึงอิตาลีหรือลาวครับ
อิตาลีอิตาลี
ส่วนน้องเต๋าข้างๆผมเหมือนกันครับตอนแรกในทีมงานเนี่ยคือตั้งไว้เป็นน้องเต๋า AEC แกพยายามจะเกาะกลุ่ม AEC อยู่ใช่ครับ หลังจากเนี้ยจะมีความสนุกในแต่ละประเทศกับ character ของพิธีกรทั้งหมดเนี่ยที่จะดึงความสนุกออกมา
ยังไง
นะครับผมแล้วก็ความรู้แล้วอีกอย่างหนึ่งคืออย่าลืมก็คือเรื่องของตัวความ first ของแต่ละประเทศ
ใช่
นะครับส่วนสุดท้ายเนี่ยคือน้องแม็กต้องบอกว่าน้องแม็กเนี่ยเขามีค่อนข้างที่จะมีอารมณ์
อันนี้เด็กใหม่นะ
เด็กใหม่เลยเอี่ยมอ่องแกะกล่อง
แกะกล่องเลย
ใช่ครับคือแกก็จะเป็นเรื่องของอารมณ์ศิลปินล้วนๆ
ติดๆหน่อย
ซึ่งเป็นคนที่แบบท่องเที่ยวไหนที่ไหนปุ๊บเนี่ยแกจะชอบวาดภาพ
โอ้
แล้วก็มีการแต่ง
ผู้ชายโรแมนติก
เพลงด้วยในแต่ละประเทศนั้นๆใช่ครับผม
แต่งเพลงด้วย คราวนี้เรามาถามถึงผู้ร่วมเดินทางกับ The First กันบ้างดีกว่า น้องเต๋าก่อนละกันอยู่ใกล้ๆเปิ้ล
ได้เลยฮะ
น้องเต๋าเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างคะ
สวัสดีครับ รู้สึกดีใจครับที่ได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในรายการ The First เพราะว่า
ครับ
ในชีวิตจริงแล้วเต๋าไม่ค่อยได้ไปเที่ยวเท่าไหร่ เป็นคนที่อยากเที่ยวแต่ว่า
ครับ
ไม่ค่อยได้มีโอกาสไปเที่ยว แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาไป แต่พอมีรายการติดต่อมา แล้วก็ยินดีทำเต็มที่เลยครับ และยิ่งดูว่าเฮ้ยเราไปแบบ
ครับ
First First เนี่ยแบบว่าไปที่ที่คนอื่นเนี่ยไปได้ยาก หรือไม่ก็ไม่เคยได้ไปเลย
ครับ
แล้วเราได้ไปก่อนเนี่ยมันรู้สึกแบบเฮ้ยฟินอะ
ก่อนอื่นเนี่ยคือขอบคุณพี่ปิ๊กนะครับ ขอบคุณพี่ๆทีมงาน The First ที่ให้โอกาสได้มาเป็นพิธีกรกับคู่กับพี่ตีนะครับ ซึ่งเป็นพิธีกรกูรูเรื่องความรู้เกี่ยวกับรอบโลกจริง ๆ นะครับก็คือรู้สึกดีใจมากที่มีโอกาสได้ไปเป็นพิธีกรและไปท่องเที่ยวตามที่ต่างๆเนี่ยซึ่ง คือไม่เคยเอาจริงไม่เคยคิดเคยฝันว่าจะมีโอกาสได้ไปเที่ยวหลาย ๆ ที่ซึ่งเป็นที่ที่เอาจริงเราอาจจะไม่รู้จักด้วยซ้ำแต่ว่าพี่ตีเนี่ยคือเขาพาไปในที่ที่แบบเฮ้ยมันวิเศษจริง ๆ
ครับ
ซึ่งบางที่มันอาจจะแค่แบบเป็นที่ที่คนอื่นเขาก็ไปกัน แต่พี่ตีนี่คือเขาจะเจาะลึกไปกว่านั้น
ครับ
คืออยากให้ลองกลับไปดูหลาย ๆ ประเทศใน YouTube หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นอะไรที่วิเศษจริง ๆ คือขอบคุณจริง ๆที่มีโอกาสได้
คือข้อมูลแน่นด้วย
ใช่ครับ
สำหรับพี่ตีครับพี่ตีครับผมต้องถามคำถามนี้นะครับ ว่ามีอะไรอีกไหมสถานที่ที่อยากจะพาคุณผู้ชมเนี่ยครับพาไปร่วมเดินทางด้วย แฟนๆรายการเนี่ยเขาต้องขอบอกเลยว่าติดตามกันมาก เพราะรายการตอนนี้เนี่ย exclusive สุดๆ ยังมีสถานที่ไหนอีกที่เราจะต้องพาไปเปิดหูเปิดตาครับ
ต้องบอกว่าเยอะมาก
ตอนนี้นะฮะ
เยอะมากๆ
ที่วางทริปไว้
เพียบเลยครับตอนนี้ต้องบอกว่า โปรเจกต์ในการเดินทางของเราเนี่ยต้องบอกว่า never end คือมีไปเรื่อยๆนะครับ
ไม่จบอะไม่มีจบ
ชอบคำนี้จังเลยอะ
ถูกต้องสำหรับการเดินทางของผมเนี่ยมันคือทุกวันที่ผมลืมตา มีโอกาสได้ลืมตาขึ้นมาดูโลก
อ่าฮะ
ผมพร้อมนะฮะที่จะเจอกับสิ่งที่ไม่คาดคิด
ครับ
กับสิ่งที่เป็นทั้งความสุขและความทุกข์
ครับ
สิ่งที่เป็นปัญหานะครับ เราเดินเราไปพร้อมกันนะครับ วันนี้ ตี The First นะครับ พร้อมแล้วที่จะพาคุณทุกคนไปนะครับ แต่สำหรับแฟนรายการ พร้อมไม่พร้อมผมไม่รู้ แต่ผมมีหน้าที่พาทุกคนไปในรายการ The First ครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆครับ ให้กับผู้บริหารและก็พิธีกรทุกท่านของรายการ The First นะครับ
ชอบมาก
ให้คุณได้รู้ว่ามีแต่คุณเท่านั้นที่จะเห็นว่าโลกใบนี้มันช่างสวยงาม ไม่ว่าที่นั้นมันจะไกลแค่ไหน You're the first ให้คุณเท่านั้นเพียงคนเดียว
รักฉันรักฉันเธ นะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว ไม่ในใจที่รอให้เธอให้เธอแค่คนเดียว
You're the first ให้คุณได้รู้ว่ามีแต่คุณเท่านั้น แค่ไหน You're the first ให้คุณเท่านั้นเพียงคนเดียว
แต่ตอนนี้ครับพร้อมกันแล้วสำหรับมินิคอนเสิร์ตนะครับ แหม่สองหนุ่มของเราพร้อมแล้วนะครับ ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ให้กับ น้องบอมด้วยครับ
รู้ฉันรู้ยังไงเธอก็ไม่ต่าง รู้ฉันรู้ยังไงเธอก็เลือกเขา รู้ถึงฉันขอร้องยังไงเธอคงต้องลืมเรื่องของเราเพราะว่าเขาดีกว่า เพราะเขาสำคัญกว่า รู้ฉันมีเหตุผลอะไรสักอย่าง ที่ทำให้เธอไม่คิดจะอยู่กับฉัน อาจเป็นเพราะเธอแค่เหงาใจ ในวันที่เราพบกัน เธอแค่มีความสุข แต่ว่าเธอไม่ได้รักกันแต่ รู้หรือรัก <laughs> เธอไปแล้วทันใจ รู้ฉันรู้ว่าเธอต้องไป แต่อยากจะขอร้องเธออีกครั้งโปรดรักฉันรักฉันเธอนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม จะมีดูแลเธอให้ดีโปรดถามใจเธออีกที เพราะทั้งใจฉันมันยังมีแค่เธอ ยังมีแค่เธอ จบไปแล้วนะครับ2เพลง ขอบคุณครับ
อะไรนะฮะใครจะจิ้นกับผมนะครับ
โอ้โหโอ้โหมาละ สวัสดีครับ ตาชนตาเวลาเธอมองฉันนั้น ใจสั่นๆตึกตักเหมือนฉันไม่เธอ มือโดนมือเบาๆกี่ครั้งที่เจอโอ้เธอ ใจสั่นอีกแล้วสิอยากจะมาไหม ในใจที่มันว่างเปล่ารอแค่เธอมาเป็นคนครอบครองอยู่ด้วยกันไหม ในใจที่รอให้เธอ ให้เธอแค่คนเดียว ช่วยร้องได้นะครับผม เป็นอาการอึดอัดถ้าเธอเก็บไว้ รักฉันอยู่ บอกแผ่วๆกับคนที่รักเธอดูโอ้เธอ อยากจะมาไหมในใจที่มันว่างเปล่ารอแค่เธอมาเป็นคนครอบครองอยู่ด้วยกันไหม ในใจที่รอให้จองให้เธอแค่คนเดียวอีกรอบหนึ่งอยากจะมาไหม ในใจที่มันว่างเปล่ารอแค่เธอมาเป็นคนครอบครองอยู่ด้วยกันไหม ในใจที่รอให้จองให้เธอแค่คนเดียว อยู่ด้วยกันไหมแค่เธอเปิดใจแล้วลองรักกันดูสักที เพราะหัวใจ เป็นของเธอ แค่คนเดียว ขอบคุณมากครับผมนะฮะขอบคุณมากครับขอบคุณแฟนคลับผมนะกับพี่บอมด้วย
ให้คุณได้รู้ว่ามีแต่คุณเท่านั้นที่จะเห็นว่านั้นมันจะไกลแค่ไหน You're the first ให้คุณเท่านั้นเพียงคนเดียว Go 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 เพียงเธอเปิดรับในสิ่งใหม่ Go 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 บินไปให้สุดขอบฟ้า
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับภาพบรรยากาศการเปิดตัวรายการ The First อย่างเป็นทางการ ใครที่พลาดงานนี้ไปก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ เพราะต้องมีงานต่อๆไปอย่างแน่นอน ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทางรายการของเราก็ได้คัดสรรประเทศและสถานที่สุด First มากมาย มานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ประทับใจไปกับเรา ทั้งโซนยุโรป เอเชีย แอฟริกา แน่นอนค่ะว่าทีมงานรายการ The First จะไม่หยุดที่จะสรรหาประเทศที่สุดพิเศษ ที่จะมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมอย่างแน่นอน วันนี้เราก็เลยรวบรวมภาพที่สุดแสนประทับใจ ตลอดการทำงานที่ผ่านมา มาให้คุณผู้ชมได้ประทับใจไปด้วยกันอีกครั้งค่ะ
ให้คุณได้รู้ว่ามีแต่คุณเท่านั้นที่จะเห็นว่าโลกใบนี้มันช่างสวยงาม ไม่ว่าที่นั้นมันจะไกลแค่ไหน You're the first ให้คุณเท่านั้นเพียงคนเดียว
ความประทับใจเหล่านี้จะกลับมาอีกครั้งแน่นอน เตรียมพบกับพวกเราได้อีกครั้งเร็วๆนี้ แล้วไปเป็น The First ด้วยกันนะคะ
เป็นยังไงบ้างล่ะครับ บรรยากาศในงานเรียกว่าทั้งสนุกของรางวัลนี่เพียบ
โอ้โห
เรียกว่าของรางวัลนี่เยอะไม่แพ้คนที่มาเลยนะ
ใช่ครับ เยอะมากจนถึงขั้นที่แบบยืนเฉยๆ ยืนมอบรางวัลจนเหงื่อตกอ่ะ
โอ้โห แล้วเมื่อกี้นี่เต๋าร้องเพลงด้วย
โอ้แฟนคลับมากันเยอะมากครับผมแล้วก็มีแฟนคลับพี่บอมด้วยนะฮะมีป้ายไฟอันเริ่มเลยอยู่ข้างบน
อ่า ครับ
โอ้โห
โอ้โหสุดยอดนะฮะสนุกมากครับ
บอมเป็นไง ร้องไปกี่เพลง
ร้องมาสองเพลงนะคนละสองเพลงครับ
โอ้โห เรียกว่าสนุกกันครบถ้วนเลยนะมีสาระด้วยของรางวัลก็ได้กันไปด้วยนะครับ
ใช่แล้ว
แต่แน่นอนครับวันนี้นะครับ จริง ๆ แล้วต้องบอกว่าเราจะปิดรายการนะ ก็ปิดไม่ได้เพราะว่า ลืมครับ ลืมขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะ
ถูกต้องครับผม
ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับ SCB First ครับ ไปกับเราทุกทริปทุกการเดินทางครับ
ครับ Index Living Mall ครับ
MSIG ประกันภัยการเดินทางครับ
ผลิตภัณฑ์ซักผ้าและปรับผ้านุ่ม Pepper Standard ครับ และแน่นอนครับ ทุกเรื่องราวทุกอย่างต้องมีการพัฒนารวมทั้งรายการ The First ด้วย ซึ่งจะต้องมีการพัฒนาและปรับเปลี่ยนโฉมใหม่ให้ยิ่ง First ยิ่งยิ่งขึ้น ส่วนจะ First กว่านั้นเป็นยังไงนะครับ ต้องติดตามชมในรายการกันดูนะครับรายการ
ครับ
The First ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ให้คุณได้รู้ว่ามีแต่คุณเท่านั้นที่จะเห็นว่าโลกใบนี้มันช่างสวยงาม ไม่ว่าที่นั้นมันจะไกลแค่ไหน You're the first ให้คุณเท่านั้นเพียงคนเดียว Go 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 เพียงเธอเปิดรับในสิ่งใหม่ Go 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 go.